ที่เป็นพุทธวจนะโดยตรงอะไรที่เสริมและไม่ได้เป็นพุทธวจนะโดยตรงเขาก็ไม่เอา เขาจะเลือกสายพุทธวจนะนะคะ บางพระสูตรบางอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เอา ต้องไปถามพระอาจารย์คึกฤทธิ์ค่ะต้องไปถามเพราะว่าพระอาจารย์คึกฤทธิ์ท่านเป็นคนที่แบบเผยแพร่แนวคิดเรื่องพุทธวจนะ
คำแต่งใหม่ อย่าฟังด้วยดีนะอย่าเงี่ยหูฟังนะอย่าตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงนะอย่าไปสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนนะสี่แง่มุมเลยโยมพระเจ้าเนี่ยปิดทางเลยโยมอย่าไปฟังคำแต่งใหม่ ส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระ ว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟังย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน นะศาสดาเราเองนะสอนเราว่าให้ฟังแต่คำศาสดานะอย่าไปฟังคำคนอื่น นะ ดังนั้นนี่เป็นการวัดศรัทธาของพวกเราว่าโยมเนี่ยมีความศรัทธาที่อย่างลงมั่นในองค์ศาสดาของเราเองหรือไม่ หรือว่ายังคลอนแคลน หรือว่ายังหวั่นไหวในการตรัสรู้ของพระเจ้าว่าพระเจ้ายังรู้ไม่จริงนะคนนี้คงจะเก่งกว่าเทพนี้คงจะดีกว่านะจริงๆพระเจ้ารู้หมด รู้แม้กระทั่งพรหมเทวดาตายเรียบหมดโยม ไม่มีพรหมถาวรไม่มีเทวดาถาวรสิ่งที่ถาวรมีที่เดียวคือนิพพาน นะ เพราะฉะนั้นให้เราเนี่ย เข้าใจความปรารถนาดีของอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระศาสดาของเรา อยากให้พวกเราเนี่ยเดินเข้าสู่สัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้อง อยากให้พวกเราเนี่ยสร้างเหตุปัจจัยแล้วได้ผลจริง พระศาสดาอุปมาเปรียบเหมือนบุรุษต้องการน้ำมัน นะโยมต้องการน้ำมันแต่โยมเอาเมล็ดทรายไปเกลี่ยลงในรางปะพรมน้ำแล้วเอามือคั้นเมล็ดทรายผู้เจ้าบอกเธอไม่ได้น้ำมัน แต่ถ้าบุรุษนั้นเอาเมล็ดงาไปเกลี่ยลงในรางปะพรมน้ำแล้วเอามือคั้นบุรุษนั้นได้น้ำมัน โยมสร้างเหตุผิดผลก็ไม่ได้สร้างเหตุถูกต้องผลก็ได้ ตกลงแล้วที่เราไปสะเดาะเคราะห์ดูฤกษ์ดูยามปลุกเสกรดน้ำมนต์อะไรต่ออะไรเหล่านี้เราไม่ได้ผลจริง แต่โยมบอกได้ผลแต่ศาสดาบอกว่าไม่ได้ผล เรากำลังนั่งเถียงกับพระพุทธเจ้าซะแล้วนะ เพราะฉะนั้นอยากเอาความรู้ตรงนี้มาให้พวกเรานะเรียกว่าเป็นการเปิดธรรมที่ถูกปิดด้วยพุทธวจนะ ไม่มีคำสอนของสาวกสาวกไม่มีคำสอนเพราะว่า สาวกแปลว่าผู้ฟังคำสอนนะ สาวกะ ตถาคตสาวโกคือสาวกที่ฟังคำสอนของตถาคต ถ้าสัญชัยปริพาชกสาวกของสัญชัยนะ นั่นก็เรียกว่าสาวกนั้นฟังคำสอนของสัญชัยปริพาชก นะ ดังนั้นคนในครั้งก่อนเขาฟังใครเขานับถือคนคนนั้นเป็นศาสดา นิครนนาถบุตรลูกศิษย์ของนิครนเขาประกาศเลยว่าเขาจะไม่ฟังคำสอนของตถาคตเขาจะฟังคำสอนของนิครนนิครนเก่งกว่า นะตถาคตสอนไม่ถูกหรอกนะรู้ไม่จริงนะ นิครนศาสดาเขารู้จริงเห็นนะ การที่เราจะปฏิเสธคำของพระตถาคตนั่นคือเรากำลังศรัทธาสมณพราหมณ์เหล่าอื่นทันที ซึ่งมีตั้งแต่ในครั้งพุทธกาลแล้วเขาจะประกาศ สู้กันเนี่ยระหว่างสาวกกันนะ ดังนั้นสาวกของตถาคตก็จะเชียร์พระพุทธเจ้าเราว่าพระเจ้าเราถูกต้องนะพระเจ้าเราไม่ผิดมีเหตุมีผลอย่างนี้ นะ ดังนั้นถ้าเราเนี่ยสืบสาวไปถึงในอดีตเราจะเห็นถึงการต่อสู้กันระหว่างความคิดต่างๆว่าของใครรู้จริง นะ นั้นอาตมาก็เลยนำคำสอนของพระศาสดาในศาสนาพุทธนี่แหละมาประกาศให้พวกเราทราบและเราจะได้เลือกศรัทธาได้ นะโยมอยากศรัทธาศาลพระพรหมพระภูมิหมอดูหมอเดาก็ว่ากันไปไม่เป็นไรศรัทธานี่สร้างให้กันไม่ได้ แต่ถ้าณวันใดโยมมามีศรัทธาในองค์ตถาคต ศาสดาในพุทธศาสนาแล้วโยมอยากจะรู้จริงๆว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรให้ทานทำยังไงให้ทานกับใครได้อานิสงส์มาก ให้ทานอย่างไรวางจิตอย่างไรถึงจะดี เลือกดีไหมหรือไม่ต้องเลือก ก็สามารถ หาได้ในพุทธวจนะนะ
ฉันไม่มีปัญหากับท่านนะ และดิฉันรู้สึกว่าสิ่งที่ท่านสอนเป็นประโยชน์มากกว่าเป็นโทษ โทษแทบไม่เห็นเลย เพราะว่าท่านพาคนกลับไปหา คำสอนที่มันเป็นคำสอนแท้คำสอนจริง และท่านไม่ได้สอนโดยเอา ตัว พระเนี่ยต้องดูนะคะ ถ้าสอนโดยเอาตัวกิเลสตัวเองเป็นที่ตั้งยังไงก็เพี้ยนคำสอน แต่ถ้าสอนโดยเอาธรรมเป็นที่ตั้งไม่มีเพี้ยน คือสอนแบบไม่แสวงหาประโยชน์ คำสอนว่ายังไง คือว่าอย่างนั้น สอนโดยไม่เห็นแก่ลาภ ไม่กลัวว่าสอนแบบนี้แล้วตัวเองจะได้ลาภหรือไม่ได้ลาภ แต่สอนเพราะคิดแค่ว่า คำสอนพระพุทธเจ้าว่าอย่างนี้อาตมาก็ว่าตามนี้ เรียกว่าไม่มีผลประโยชน์ ไม่แสวงหาลาภ ไม่มีประโยชน์แอบแฝง แต่พระดิฉันก็เห็นน่ะหลายรูปที่แบบไปว่าอาจารย์คึกฤทธิ์ก็คือสุดท้ายแล้วตัวเองก็สอนทำอะไรโดยเห็นแก่กิเลสตัณหานั่นแหละ แต่พระอาจารย์คึกฤทธิ์ท่านไม่มีไง ถ้าท่านมีก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่เพราะไม่เห็นว่าท่านมี